สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hope TV Southeast Asia นะครับผมนายสันติวัชนะผาสุงนะครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับนกอินทรีสู้ชีวิตนะครับผมพอพูดถึงนกอินทรีใช่ไหมครับทุกคนก็มักจะนึกถึง ปีกอันทรงพลังของมันนะครับเวลาบินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันสง่างามมากเลยนะครับนกอินทรีหรือว่าจะเป็นกรงเล็บของมันนะครับที่จะคุบเหยื่อได้อย่างทรงพลังนะครับผมเป็นสัตว์ปีกนะครับที่มีอายุยาวนานที่สุดประมาณอยู่ที่ประมาณ70ปีนะครับผมแต่ทุกคนรู้หรือไม่ครับว่านกอินทรีเนี่ย มันมีช่วงชีวิตที่เป็นอุปสรรคต่อมันอยู่นะครับเมื่อตอนมันอายุได้40ปีนะครับร่างกายและลักษณะทางรูปร่างของมันเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมโดยกรงเล็บของมันนะครับก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับจะมีกรงเล็บที่คดยาว และทำให้มันเนี่ยไม่สามารถจะคุบเหยื่อได้เหมือนเดิมนะครับผมปากของมันนะครับก็จะเริ่มงอหุบนะครับจะกัดหรือจะจิกอะไรเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมนะครับผมและปีกที่ว่าทรงพลังหรือว่าดูยิ่งใหญ่ของมันเนี่ยก็จะเริ่มมีขนหนาขึ้นนะครับถ้ามันบินหรือว่ามันใช้ชีวิตเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมและมันทำให้มันเกิดอุปสรรคมากมายในการล่าเหยื่อนะครับผมซึ่งนกอินทรีเนี่ยมันมีตัวเลือกอยู่แค่2ตัวเลือกนะครับเมื่อมันพบเจอกับสิ่งนี้นะครับคือ1ฆ่าตัวตายไปซะ2ก็คือ อดทนและผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้นะครับ ทำเลือกวิธีที่1นะครับง่ายๆเลยนะครับผม มันก็แค่เอากรงเล็บยาวของมันเนี่ยนะครับ ปาดคอตัวเองหรือว่าไม่ก็อดอาหาร มันจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นะครับถ้ามันเลือกทางเลือกที่2นะครับคือ มันจะต้องบินขึ้นไปยังภูเขาหินนะครับที่สูงมากๆนะครับและหลังจากนั้นเนี่ย มันจะต้องเอา จงอยปากของมันนะครับ เคาะไปกับก้อนหินนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อยเป็นพันหรือเป็นกี่ครั้งก็ตามนะครับจนกว่าจะงอยปากของมันจะหลุดออกมานะครับผม และ2นะครับ มันจะต้องเอากรงเล็บของมันเนี่ยที่คดแล้วก็ยาวเนี่ยไปเคาะกับพื้นหินนะครับจนกว่ากรงเล็บเหล่านั้นมันจะหลุดออกมานะครับ3นะครับมันจะต้องจิกขนตัวเองออกนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงปีกตรงอกนะครับขนที่หนาๆที่ไม่มีประโยชน์ต่อมันนะครับทำให้มันบินและมันใช้ชีวิตได้ยากลำบากและทุกคนรู้ไหมครับว่าบททดสอบเนี่ยเป็นบททดสอบที่ยากลำบากมากครับที่นกอินทรีตัวหนึ่งจะต้อง ผ่านไปให้ได้เพราะว่าเป็นบททดสอบที่ทั้งทรมานและทั้งเจ็บปวดนะครับ โดยทุกคนอาจจะคิดว่าอาจจะแค่วันเดียว2วันหรือเป็นอาทิตย์1หรือ2อาทิตย์นะครับนกอินทรีก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมแล้วแต่ไม่ใช่นะครับทุกคน การจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้ของนกอินทรีนะครับจะต้องใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ150วันนะครับใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดครับ150วันนะครับผม ซึ่งนกอินทรีเนี่ย ถ้ามันผ่านบททดสอบนี้ไปได้นะครับชีวิตของมันเนี่ยจะดีกว่าเดิมนะครับซึ่งรางวัลที่มันจะได้นะครับจากการผ่านบททดสอบนี้ไปได้ก็คือจะงอยปากของมันนะครับจะงอกขึ้นมาใหม่และจะมีจะงอยปากที่ทรงพลังและดีกว่าเดิมในการจิกเหยื่อหรือคาบเหยื่อนะครับกรงเล็บของมันเนี่ยจะกลับมาทรงพลังยิ่งกว่าเดิมนะครับผมปีกของมันนะครับที่ขนหนามันจะกลับมาทรงพลังและรางวัลที่สำคัญที่สุดสำหรับมันนะครับจะทำให้ชีวิตของมันเนี่ยต่อชีวิตไปได้อีก30ปีนะครับซึ่งนี่เป็นรางวัลที่สำคัญที่สุดจากการผ่านบททดสอบที่ยากลำบากนี้ของมันมาได้นะครับมันก็เปรียบได้เสมือนกับชีวิตของคนเราทุกคนนะครับทุกคนรู้ไหมครับว่า นกอินทรีเนี่ยก่อนมันจะผ่านบททดสอบต่างมาได้เนี่ยมันต้องอดทนมากนะครับ และเราเนี่ยถามตัวเองบ้างไหมครับว่าเราอดทนขนาดไหนกว่าเราจะผ่านบททดสอบนั้นมาได้ เราต้องอดทนเราจะต้องสู้เราจะต้องผ่านอุปสรรคนั้นเพื่อเราเป็นคนที่เข้มแข็งอย่างนกอินทรี แต่ว่าบางครั้งนะผมรู้นะครับชีวิตคนเราเนี่ย มันไม่ใช่ perfect ไปสักทุกอย่างนะครับบางครั้งเราก็ต้องพบเจอวันที่มีความทุกข์มีความสุขและมีความยากลำบากในชีวิต บางวันเราอาจจะไม่ไหวแล้วว่าเราอาจจะไม่อยากมีชีวิตต่อแล้วแต่อยากให้ทุกคนรู้นะครับว่า บางครั้งเนี่ยชีวิตของเราก็ต้องพบเจอสิ่งเลวร้ายหรือวันที่โหดร้ายนะเพื่อให้เราเป็นคนที่ จะได้เติบโตเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าเดิมในวันข้างหน้านะครับผมโอเคนะครับสุดท้ายอยากฝากข้อคัมภีร์ไว้กับทุกคนนะครับว่าอยู่ในอิสยาห์บทที่40ข้อที่31นะครับว่าแต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่อ่อนเพลียเขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับผมอยากให้ทุกคนอย่ายอมแพ้และขอให้ทุกคน มีกำลังใจสู้กับชีวิตต่อไปนะครับขอขอบคุณครับ